พิธีส่งมอบรถ Nissan GTR ทั้งหมด 5 คันนะครับ ซึ่งเป็นนิสสันตัว T-Spec แล้วก็เป็นนิสสันรุ่นตัวพรีเมียมนะครับ
นิสสัน T-Spec นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 12,200,000 บาทตัวนิสสันพรีเมียมนะครับจะเปิดราคาอยู่ที่
ฮะ
10,700,000 บาท
กลายเป็นรถที่หายากไปเลยนะฮะ
ครับก็กลายเป็น rare จริงๆแล้วครับ
แรละ
นิสสัน GTR T-Spec เปิดตัวมาเนี่ยเราจองสูงสุดอันดับ
ครับ
3 ของโลก
และตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของรถอีกหนึ่งท่านนะครับที่มารับรถวันนี้ก็คือพี่โทนบางแค
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับพี่โทน ครับต้องเป็น FC ทั้งคู่นะฮะ 300 กะลาดกับบอยสติ๊กเกอร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะวันนี้ นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคาซ่าครับวันนี้ผมอยู่ที่นิสสันกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะครับสาขารามอินทราวันนี้เรามาดูพิธีส่งมอบรถ Nissan GTR ทั้งหมด 5 คันนะครับซึ่งเป็นนิสสันตัว T-Spec แล้วก็เป็นนิสสันรุ่นตัวพรีเมียมนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วเพิ่งมาถึงเมืองไทยสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเราไปชมกัน และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของงานวันนี้นะครับพี่ป๊อกกี้นะครับสวัสดีครับพี่ป๊อกกี้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
เป็นงานส่งรถ 5 คันรวด
5 คันรวดเลยครับเป็นการที่ว่า Nissan GTR เนี่ยพอดีมีโอกาสดีครับเราขึ้นเรือมาพร้อมกันทั้งหมด5คันนะครับทุกคันนี้เนี่ยลูกค้าเองก็อยากจะรับรถเต็มที่แล้วนะครับเราก็เลยจัดงานพร้อมๆกันเลยครับเรียกทุกๆคนเนี่ยมารับรถพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ต้องบอกว่าน่าอิจฉาลูกค้ามากที่ได้รถ
ลูกค้าเนี่ยจองเรามาตั้งแต่วันที่เปิดตัวที่ญี่ปุ่นเลยเราก็รีบ place order ขึ้นไปทันทีนะครับรถที่ทางประเทศไทยได้มาเนี่ยก็เลยเป็นรถ Nissan GTR T-Spec ล็อตแรกบนโลกนี้เลย
งั้นเดี๋ยวเรามาดู Nissan GTR กันดีกว่าว่าวันนี้ที่เอามาส่งมอบเนี่ยมันมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ
ครับ ครับ โอเคครับคันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของรถแปะอยู่ครับรถเป็นรถของผมเองนะครับก็
คันนี้คือไฮไลท์เลย นี่ ฮะ
Nissan T-Spec นะครับสี Midnight Purple ครับอย่างสีนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยมันจะดูอมสีออกสีดำๆหน่อยแต่พอโดนแดดออกมาเนี่ยสีมันจะออกเหลือบเขียวบางมุมเนี่ยจะออกเป็นสีม่วงนะครับ
โอ้ จริงด้วย
มันมีความพิเศษตรงนี้ฮะก็เลยทำให้ตัวรถสีนี้เนี่ยมันดูแล้วน่าค้นหามากขึ้น
คือถ้ามองนะมองมุมนี้ออกจะออกดำ มองตรงนี้เขียว
ครับ
มองไปขอบด้านนู้นม่วง
ใช่ครับ
มี3สีในคันเดียวนะ
ในคันเดียวนะครับก็ผมเองพอเป็นรถผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมแอบกังวล
ครับ
ว่า ถ้าสมมุติโดนหินกระเด็นมาหรือว่าโดนอะไรมาเนี่ยแล้วเราจะมาทำสีเก็บสีกันยังไงนะครับก็ต้องขอบคุณครับวันนี้เรามีโอกาสนะครับใช้บริการของทาง
อ๋อครับ สีพิเศษด้วย ครับ
Auto Lift Tech นะครับก็คือ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นตัวฟิล์มนะครับปกป้องรถยนต์นะครับของทางเบาฟุ้งเนี่ยมาติดรถด้วยนะครับ
เบาฟุ้งครับ ก็กันรอยเรียบร้อย
สบายใจขึ้นเยอะเลยฮะอย่างนี้เนี่ยเวลาจะซิ่งไปไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็กล้าขับ
เงาเลย ปลอดภัยหน่อย ตัวนี้จะเปิดตัวที่12 ล้านเท่าไหร่นะครับ
ตัวทีนิสสัน T-Spec นะครับเปิดราคาอยู่ที่12 ล้าน2แสนบาทตัวนิสสันพรีเมียมนะครับจะเปิดราคาอยู่ที่10
ฮะ
ล้าน7แสนบาทนะครับก็ผู้สนใจเนี่ยจริงๆสามารถเลือกสีภายนอกภายในได้
ต่าง กันประมาณ1.5 ล้าน
ใช่ครับแต่ว่าส่วนที่ต่างจะมี option แตกต่างกันด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปชมรถ
ถือ ได้เลยได้เลยครับ
นะครับหน้าสุดเลยนะครับก็จะมีตัว emblem แปะเอาไว้อยู่จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความพิเศษของตัว T-Spec กัน
ตัวนี้ ครับ ชัดเจนเลยนะฮะ
นะครับ เป็นสีทองถัดมาตัว Fender ตรงนี้นะครับ
ครับ
จะมีความหนามากขึ้นกว่ากันประมาณเซนถึง2เซนจะมี
นี่คือถ้าเทียบกับคันนู้นนะฮะที่เป็นตัวพรีเมียม
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะหนาขึ้นอีกนิดนึงก็จะมีความหนาขึ้นมาทำให้ดูแล้วตัวรถมันดูดุดันมากขึ้น
ดูมันกว้างขึ้น
ที่เห็นกันชัดๆเลยก็คือตัวล้อ
ครับ
ลายนี้เนี่ยลายเดียวกับ Nismo
ครับ
แต่ว่าทำสีเป็นสีทองตรงกลางล้อเนี่ยก็จะเป็นตัวโลโก้แบบใหม่นะครับที่จะมีอยู่ในตัวรถนิสสันปี 2022 กันที่เป็นไฮไลท์ไม่พูดไม่ได้คือตัวของเบรกเซรามิก
ครับ ครับ คือได้เบรกเซรามิกมาแล้วอ่ะ
นะครับคุณต้นลองดูขนาดเบรก
ใหญ่มากใหญ่มาก
มันใหญ่จริงๆนะฮะเดี๋ยวหลังจากวันนี้ที่ออกรถกันไปเนี่ยเดี๋ยวผมคงได้ไปลองสมรรถนะเหมือนกัน
ใหญ่มาก แล้ว จริงๆแล้วเบรกเซรามิกเนี่ยถ้าไปเป็น supercar ที่เป็นพวกแลมโบเฟอร์รารี่เนี่ยเฉพาะเบรกเซรามิกเนี่ยก็มีประมาณเกือบ2
ครับ
ล้าน
ใช่ครับตัวนี้เองก็เป็นล้านเหมือนกัน
ตัวนี้ก็เป็นล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่
ใช่ครับผม
add ขึ้นมาจากตัวพรีเมียมเนี่ย1.5 ล้านผมว่าถือว่าแบบมัน soft มากนะครับกับสิ่งที่มันได้เข้ามา
ใช่ครับใช่ อย่างที่ผมเรียนฮะเราเองมีการทำ price clinic ร่วมกันกับทาง Nissan Motor Thailand ด้วยว่าทำยังไงให้ราคาเนี่ยมันลงมาแล้วแบบ
ครับ มัน โอ้โหมัน
ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของกันได้ด้วย
แต่วันนี้ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิวในการ
ใช่คือต้องเรียนตรงๆครับว่าเราเองเนี่ยเต
ครับ
รียมการเรื่องของตัว T-Spec ออกไปได้เร็วมากๆนะครับแต่กลายเป็นว่าด้วย supply รถที่มันขาดก็ทำให้โควต้าของเราเนี่ยได้ถูกจำกัดลง
น้อยลงกลายเป็นรถที่หายากไปเลย
ครับก็กลายเป็น
นะฮะ
rare จริงๆแล้วครับ
แรละยิ่งแรมากเลย
เพราะว่า ใช่เพราะว่าอย่างตอนนี้ฮะราคาผมเปิด12 ล้าน 2แต่ที่อเมริกาผมเห็นล่าสุดเนี่ยรถเพิ่งไปถึงเขาเปิดราคากันนะฮะ resale รถใหม่เนี่ยเปิดราคาอยู่ที่1ล้านดอลลาร์คือราคาขึ้นไปแล้วครับรถยังส่งมอบกันไม่ครบเลย
ครับ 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 มา ได้รถก็คือกำไรเท่าแล้ว
กำไรเท่ากว่าแล้วครับ
เป็นเท่ากว่าแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญพาไปดู
น่าเชิญครับ
ถัดไปนะครับจะมีตัวกระจกนะครับตัว T-Spec เนี่ย จะมีกระจกอมสีชา ก็จะให้ความรู้สึกถึงความหรูหรา แล้วก็ match กับตัวล้อรถด้านหลังเนี่ยจะมีตัวสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นแบบ
ด้านหลัง ครับ
dry carbon
ครับผม
ก็จะดูดุดันมากขึ้นนะครับ
ครับผม
เพราะความดิบของมันเนี่ยก็จะทำให้ตัวรถเองเนี่ยที่ดูหรู แต่ก็ปรับขึ้นมาให้มันดูดุดันยกเหมือนกับรถสปอร์ต
เนี่ยอยากให้เทียบกับตัวของ
ครับผมถ้าเป็นตัวพรีเมียม
สปอยเลอร์ตัวธรรมดาพรีเมียมนะฮะ
ครับใช่ครับตัวพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ก็จะเป็น ไม่ใช่เป็น dry carbon
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือดูสิ่งที่มันแตกต่างขึ้นมานะครับตัวนี้แพงมากนะครับ
ครับ ครับก็ให้น้ำหนักเบาด้วยฮะผมว่าข้อดีของมันเองครับ
ไป ใช่ใช่ ราคาน้ำหนักก็ต่างกันเยอะนะฮะ
ใช่ครับผมด้านท้ายนะครับก็ยังจะต้องมีตัวที่บ่งบอกถึงความเป็น T-Spec อยู่แล้วก็นี่ฮะอย่างที่ผมเรียนโลโก้เป็นโลโก้ใหม่หมดละ
ครับ ตัว T-Spec อ๋อ อันนี้จะมีในปี 2022 เลยอ๋อถ้าโมเดล
2022 model year 2022 ใช่ครับ
22 สังเกตง่ายๆตัวนี้เลย
สมาชิก R35 Club Thailand เนี่ย
เบิกมาครับ
โอ้ทุกคนบอกสั่งเลยอะไรชิ้นแรก ครับผม
<laughs> ก็คงต้องสั่งแล้วครับอันนี้มันดูชัดเจนนะ
ตัวนี้นี่ผมว่าแล้วมันทำให้รถดูทันสมัยขึ้นด้วย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมขอเชิญด้านใน
เรามาดู ด้านในนะฮะขออนุญาตเปิดนะครับพี่ป๊อกกี้
นะครับ ด้านในนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นภายใน Alcantara
ผมเพิ่งสังเกตชัดๆตอนกลางวันนะผมเห็นคันนี้คือเบาะเขียวนะ
เบาะเฉดสีเขียวใช่ครับ
เบาะเฉดสีเขียวนะไม่ใช่เบาะสีดำนะหรือสีเทานะครับดูดีๆ
ครับ เป็นเบาะสีเขียวแล้วก็ดูตะเข็บครับ
ตะเข็บเดินได้สวยมาก
ใช่ครับผม
โอ้
แล้วก็จะมีตรงบันไดข้างนะฮะจะมีสีทองพร้อมกับปั๊มโลโก้ตัว T-Spec เอาไว้ด้วย
ออกแบบมาสวย ตก สีทอง ตัวนี้ ชัดๆเลยนะฮะนี่ให้เห็นเลย
นะครับ เนี่ยฮะภายในก็เป็น
แล้วก็
Alcantara แล้วก็เนี่ยฮะเดินตะเข็บทอง
โอ้โหหรูมากครับบอกเลย
ครับ
เห็น
แล้วก็แน่นอนครับถ้าเป็นรุ่นพิเศษจะต้องมี emblem
Emblem
ที่บ่งบอกถึงความเป็น T-Spec เอาไว้อยู่ด้วย
เนี่ยผมเห็นขนาดคอนโซลเนี่ยเขาก็ทำหนังสีเขียว
ครับ
เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ
detail พวกนี้ค่อนข้างดีมาก
detail เยอะตรงนี้ Alcantara หมดเลยนะแผงบอร์ดตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เห็นไหมครับลองดู นี่คือสีเขียว ก็เดินด้ายทองโอ้หรูหรามากครับสวยจริงๆ
มีอีกจุดหนึ่งครับที่อยากให้ชมกันนะครับขออนุญาตไปที่ฝากระโปรงหน้ารถนะครับ
ครับ ครับ ได้เลยครับ
โอเค ก็ฝากระโปรงหน้านะครับเฉพาะรุ่น T-Spec นะครับจากเดิมเนี่ยตัวฝาครอบเครื่องจะเป็นตัวสีแดง
ครับ
ในส่วนของตัว T-Spec เนี่ยเครื่องยนต์ตรงนี้ฮะจะทำเป็นสีทองขึ้นมา
เป็น สีทองขึ้นมาละ
ก็จะแมทช์กับตัวรอบๆคัน
ครับ
นะครับที่เป็นตัว emblem สีทอง
ครับนี่ก็จะเป็นนี่จะเป็นชื่อผู้ที่ประกอบเครื่อง
ทาคุมิใช่ครับผม
ทาคุมินะฮะเป็น hand built นะครับแล้วก็นี่ตัวนี้นี่ก็จะเป็นคาร์บอนด้วย
คาร์บอนทั้งใช่ครับ
เป็นค้ำโช้คค้ำ body นะฮะสวยงามมาก
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับทางตัวNissan GTR ตัว Premium นะครับก็จะเป็น
ครับ ครับ
ตัว VR38 DETT
ครับ
นะครับ555 แรงม้าแล้วก็พิเศษครับอย่างในรถที่นำเข้าโดยนิสสันประเทศไทยนะครับ
ก็ ครับ ครับ
รถทุกคันเนี่ยจะมีการปรับจูน
ครับ
น้ำมันหรือว่าพวกสมรรถนะในการใช้งานเนี่ย
ครับ
นะครับจากข้อมูลของประเทศไทย
ครับ
หรือที่เราเรียกกันว่า global spec
ครับ
นะครับก็ทำให้เวลาใช้งานต่างๆเนี่ย รองรับน้ำมันสภาพถนนสภาพอากาศของประเทศไทยเครื่องยนต์เนี่ยก็จะลดการสึกหรอได้แล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นด้วยครับผม
ครับ ครับผมใครที่สนใจนะครับก็มาติดต่อที่นิสสันกรุงไทยนะครับ
ครับก็
มาติดต่อพี่ป๊อกกี้ได้เลยนะครับ
ยินดีครับผมก็นิสสันกรุงไทยนะครับตอนนี้เราเป็นผู้จำหน่ายนิสสัน GTR นะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับผม
ครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของรถอีกหนึ่งท่านนะครับที่มารับรถวันนี้ก็คือพี่โทนบางแค
ครับ ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับพี่โทน ครับเดี๋ยวให้พี่โทนพาไปดูรถพี่โทนดีกว่า
โน่นโน่นตรงนู้นเลยพี่
นี่คันนี้ฮะ
<laughs> สวยงามสวยงาม
ต้องบอกว่า
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ
พี่โทน
ครับ
เคยใช้ R35 อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ผมมีอยู่แล้ว
เป็นปีอะไรครับตอนนั้น
ก็ผมมี2009 2009แต่นี้กำลังอยู่ทำที่สกายแกลเลอรี่ทำ
ครับ
ชุดแต่งเป็นโซป้า
โอ้โห
กำลังทำอยู่
โหดมากประทับใจอะไรกับเจ้าเนี่ย
ผมจริงๆแล้วผมมี GTR หลายคัน
ครับ
ผมมี33 34
โอ้
แล้วก็มี35มีอยู่แล้วผมก็เคยขับรถมาหลายค่ายนะ
ครับครับ
แต่ก็เรามีความรู้สึกว่าถ้าเป็น supercar หรือ hypercar อะไรพวกนี้ผมมองว่าเวลาจะไปไหนเราต้องวางแผนนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นรถบ้าน
มันก็ไปได้
มันไปได้เลยมันไปได้เลยมันเป็นรถบ้านๆก็เลยชอบ
ใช่ใช่
GTR แล้วที่ผมสำคัญเลยพอเขาเปิดตัวปุ๊บเนี่ยมันมีคำว่า
T-Spec
T-Spec มันชื่อเราชื่อโทนไง
อ๋อ
T-Spec แล้วก็เลยจองเลยผมได้รหัสจองรู้สึกจะ003มั้ง
โดนเลย จองเลย ครับ
ได้ 003ครับ
น่าอิจฉามากเลย ได้ก่อนคนอื่นเลยเรื่องความแรงเป็นไงพี่สำหรับที่เคยขับ GTR มาเนี่ย
ครับ ผมว่า GTR เนี่ยที่เคยขับมาเนี่ยเรื่องความแรงเนี่ยมันจบอยู่แล้วเพราะว่า
จบอยู่แล้วนะ
มันอยู่ที่เราขับเลยเคยขับ35ใน track กับรถของผมอีกคันในแลมโบกาลาโดวิ่ง11กว่า
ครับ ครับ
ไอ้นี่วิ่ง10นิดๆ10นิด
โอ้โห ก็เครื่องเทอร์โบ
ๆมันมาแบบเต็มเลย
เวลา boost มาก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วไอ้นี่มันต้องยอมคือ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
เราสามารถ modify ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
modify เพิ่มโห
นิดเดียวเองนะ
มีหลายคันนะใน YouTube อะ
ครับ
แรงๆหลายคัน
แค่ปลดปรับ boost เพิ่มแค่นั้นเองก็รู้เรื่องแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะฮะผมเองก็แบบเคยใช้อยู่อยากได้
สวยนะพี่ต้นต้องจัดแล้ว
คุยกันอยู่ <laughs> ไว้รอชมนะพี่เผื่อมีโอกาสนะฮะ
<laughs> ครับครับ ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่โทนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ครับเดี๋ยวพามาดูข้างในศูนย์บริการดีกว่าวันนี้ว่าผมเห็นมีของที่จะมอบให้ลูกค้าด้วย
ครับผม ใช่ครับก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าวันนี้ลูกค้าทั้ง5รายจะมารับรถกันนะครับเราก็ทางนิสสันกรุงไทยครับเราก็มีเตรียมของที่ระลึกนะครับให้กับทางลูกค้ากันด้วยสั่งทำพิเศษเป็นโมเดลรถตรงสีที่ลูกค้าสั่งเอาไว้เลย
นะฮะ ครับ อ่ะ หมายความว่าสีเดียวกับรถลูกค้าเลย
นะครับ สีเดียวกับรถลูกค้าครับ อันนี้เราทำโดยศูนย์ Body and Paint ของเราเอง
นะฮะข้างในนี่มีครีมอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่
อันนี้ไม่เกี่ยวฮะแต่อันนี้คือจะเป็นเราทำสีภายนอกใช่ครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นสี
อ๋อ เป็นสีข้างนอกนะฮะ นี่
Millennium Jade
Millennium Jade
ครับ อันนี้เป็นสี Midnight Purple
ครับ
นะฮะเนี่ยพอมาเป็นคันเล็กเราจะดูออกว่าอ๋ออันนี้อมเขียวนี่ฝั่งนี้อมม่วงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป็นหนังสือเกี่ยวกับพวก
อมเขียว
Godzilla in Town ก็ให้เป็นที่ระลึกสำหรับแน่นอนครับผู้ชื่นชอบตัวรถ
ครับ
Nissan GTR นะครับก็เชื่อว่าต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับ
Skyline ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกล่องที่เราส่งมอบของที่ระลึกให้กับทางลูกค้านะครับนอกเหนือจากตัวกุญแจ
ฮะ ครับ
อันนี้กุญแจผมขออนุญาตเมื่อกี้ถอดออกไปให้กับทาง
ฮะ
ผู้ชมกัน จะมีตรงนี้ครับที่เป็นแผ่นที่ระลึกนะครับ พร้อมลายเซ็นของมิสเตอร์ทามุระนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่ามิสเตอร์
ครับ
GTR แล้วก็มีรายละเอียดของตัวโมเดลรถ ตัว VIN number ตัวสี แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เลขเครื่องยนต์กันนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะสั่งทำพิเศษโดยที่ว่าทางคุณทามุระเนี่ยเขาก็จัดการเซ็นส่งกลับมาให้เลย
ครับทำข้างใน ตัวนี้คือให้ทุกคันใช่ไหมครับ
นะครับผม ให้ทุกคันใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวพรีเมียมก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับผม ก็อันนี้คือต้องบอกว่าทางนิสสันกรุงไทยเนี่ยอยากจะดูแลลูกค้าสร้างความประทับใจสูงสุดนะครับ
อืม ครับ ครับ
ให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เรามองแล้วว่าตัวรถเนี่ยก็เราเองส่งมอบรถที่ดีที่สุดให้แต่ประสบการณ์ดีๆเนี่ยทางเราเองก็อยากจะมอบให้กับทางลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถทุกคนด้วย
ฮะ ครับ นะ ได้ เหมือนเราได้อะไรที่มากกว่าแค่รถนะ
จริงครับคือผมลงรายละเอียด detail อย่างผมเองเนี่ยผมเป็นเจ้าของรถผมรักรถเหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมเองก็อยากจะรู้ที่มาที่ไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างตัว R35 เนี่ยเป็นรถที่มีตำนานจากทาง Skyline มา
ครับ อ่า
เราเองเนี่ยมองแล้วว่าอย่างเช่น อย่างคุณมิสเตอร์ทามุระเนี่ยวันก่อนแกก็วิดีโอคอลกับมาคุยกับผมเลย แกก็บอกว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่น่าจับตามองนะ
ครับ
เพราะว่าเรามียอดจองสูงสุดเนี่ยเป็นอันดับ 3 ของโลกนับตั้งแต่
โอ้โห
Nissan GTR T-Spec เปิดตัวมาเนี่ยเราจองสูงสุดอันดับ
ครับ
3 ของโลก เขาเองก็ฉายสปอตไลท์กลับมา แล้วก็เขาก็บอกอยู่ว่ามีอะไรที่เขาพอจะช่วยเหลือ หรือว่าจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้บ้าง
ครับ
ผมก็เลยแนะนำตัวนี้ไปนะครับแล้วก็โอกาสเดียวกันนี้เนี่ยในช่วงเดือนมีนาหากสถานการณ์โควิด
ครับ ดีขึ้น
ดีขึ้นมิสเตอร์ทามุระเองเนี่ยแกก็สัญญากันแล้วครับว่าอยากจะขอเข้ามา
อืม
พบปะทางเจ้าของรถหรือว่าผู้ชื่นชอบนะครับ
ครับ
ทั้ง Skyline ก็ตามทั้ง GTR เองก็ตาม ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสเชิญคุณต้นมาอีกรอบหนึ่งด้วย
ยินดีครับยินดีครับสงสัยเหมือนจะได้กลับบ้านเก่ามากเลยตอนนี้กำลัง
นะครับ <laughs> ครับผม
วนเวียนมาอยู่นี่ยิ่งมา 2-3 คลิปนี้มาเจอ GTR ตัวนี้โอ้โห
ครับ
รู้สึกอยากได้มาก
ก็เป็นรถมีเสน่ห์จริงๆครับผมเองเนี่ยต้องบอกว่าเรามองมันมาเป็น
นะฮะ
10 ปีเหมือนกัน วันนี้เนี่ยผมเองได้มีโอกาสเป็นเจ้าของรถ ผมเองก็ตื่นเต้นมากๆนะครับที่เราเองจะได้มีโอกาสขับรถที่ดีที่สุด
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นรถญี่ปุ่น supercar ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดเลย
ครับผมงั้นก็ขอบคุณพี่ป๊อกกี้
ครับผม ยินดีมากๆครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ป๊อกกี้
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่
บอยคา ซ่าครับผม
อันนี้ก็
สวัสดีครับผมแชมป์300ครับเป็นเพื่อนกับพี่บอย
เฮ้ยไม่ได้
พี่บอยเพื่อนข้างในไง
ไม่ใช่เขาบอกว่าสับแชมป์คาซ่า
เพื่อนข้างในเนี่ย อ๋อผมแชมป์คาซ่าครับเป็นลูกน้องพี่ต้นคาซ่าครับ
เออ เป็นเราไปไข่ข้างซ้ายข้างขวาด้วยกัน
อันนี้ ผมก็เป็นผมเป็นต้น300ต้องเป็น FC ทั้งคู่นะฮะ 300กะลาดกับบอยสติ๊กเกอร์นะครับนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะวันนี้ ครับพี่บอยนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ วันนี้ก็มาบอกว่าเฮ้ยเราให้เขานั่งได้เหรอวะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเราไม่คอ
ไม่เป็นไรพี่
เขาพิการเขาพิการ
อ่ะ เขา
ผม
เราเป็นคน
พิการ
แปลกเอง
ปกติ
เราปกติ
ใช่เขาพิการ
ผมแปลกเอง
วันนี้พี่ต้นเป็นงานอะไรครับพี่
วันนี้คืองานรับรถ
รับรถนะฮะ
GTR 5 คัน
คือพี่รับคนเดียวเหรอ
มาแสดงความยินดีพี่ไม่
อ๋อ จริงๆแล้วพี่ต้นก็ปกติขับ GTR แล้วนะในช่อง FC ของพี่ต้นนะฮะแล้วก็วันนี้ก็เป็นเกียรติดีกว่าเป็นเกียรติที่เขามาถ่ายใน
ครับ
YouTube
อยากระลึกความหลังตอนนี้เริ่มอยากแล้ว
เริ่มใหญ่แล้วครับ
เริ่มอยากแล้วกลับบ้าน
นะครับเพราะว่าตอนนี้ได้บอกว่าใครซื้อตอนนี้ถือว่าคุ้มเลยนะ
คุ้มครับ
จับยาวๆได้เลยนะ
นะครับ
เป็นคุ้มยังไงพี่ไหนแนะนำ
ถามแชมป์ดีกว่า
อ๋อคุ้มยังไงครับคือเป็นรุ่นพิเศษครับแล้วผลิตมาจำนวนจำกัดวันนี้คุณมีเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้เพราะเมื่อกี้ทางที่นิสสันกรุงไทยแจ้งแล้วว่าหมดโควต้าโซเอาเรียบร้อยแล้ว
เชฟมันมีกี่คันครับ
ใช่
เขาบอกว่าตอนนี้ได้โควต้ามามัน 5-6 คัน
5 คันเหรอ
ใช่แล้วก็
น้อยมาก
แล้วราคามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ถ้ายังเก็บไว้อยู่ครับ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนราคา resale อ่ะมันอยู่ที่ความพอใจวันนี้พี่มีเงิน12
ใช่
ล้าน5 แสนพี่ไม่สามารถที่เดินมาแล้วซื้อได้
เชฟ
ถ้าสมมติว่าพี่ซื้อไว้วันนี้คนที่อยากจะซื้ออาจจะต้องจ่าย13
เออ
ล้าน14 ล้าน15 ล้านมันอยู่ที่ความพอใจ
อ๋อ
ของพี่เลยแต่ตอนนี้มีเงินก็ซื้อมันไม่ได้
นะครับวันนี้ก็เลยถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แห่งปีแล้วกันนะ
ครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีการไม่มีในประเทศไทยครั้งไหนที่รับ GTR เยอะที่สุดในประเทศไทยแบบ
ครับ
ใช่
นี้ทีเดียวพร้อมกัน 5 คัน
ใช่ใช่ เชิญพี่โทนครับเชิญพี่โทนดีกว่า
คุย
ไม่อันนี้คุยได้ก็
วันนี้
ดีครับดีครับ
มี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครที่ดูอยู่นะครับเขาเป็นใคร
พี่คุย ฮะ เขาเป็นใครฮะ
คนติดตามมากกว่า 1.4 ล้านคน
ครับผมโอ้โหครับ
เชดโด นะฮะแล้วยังไงครับ
ครับ
ก็คุณเป็น FC เขาพูดสิเขาส่งให้แล้วไง
โอเคนะฮะ วันนี้คือคนหนึ่งนะที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มารับรถ
ครับ ครับ
นี่ช่อง
ใน1ใน5คันนะฮะ
ครับ
ของพี่โทนนะ
ครับ
พี่โทนบางแคใช่ไหม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับผมแล้ววันนี้เป็นเกียรติมากเลยพี่ตกลงวันนี้เป็นคันไหนพี่สีอะไร
ครับสีอะไรไปครับพี่
เป็นผมเอา Midnight Purple
คัน
แล้วผมจะทำคอนเทนต์ด้วย
สี คันด้านริม
โอ้โห
ผมจะเป็น T-Spec คันแรกที่ขับไกลที่สุดคันแรกอ๋อครับเดี๋ยวออกจากนี้
ครับ เชดโด
วันนี้เลย
ไปเชียงรายเลยไม่แวะไหนทั้งนั้น
โอ้โห
ไปเชียงรายเลย
มีอะไรที่เชียงรายป่ะพี่
ไปพอดีผมมีงานพอดีแล้วก็เลยก็
อ๋อไม่ได้
run-in รถเลย
ขับเลย
รัดอินเลยนะครับโอ้โห
จะได้รู้ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน
นะฮะโอ้โ
โอ้โห
นะครับ
หแน่นอนเลยฮะก็ขอบคุณช่องพี่
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่โตนด้วยครับ
อะไรนะพี่ฝากช่อง
พี่โทรมาแคร์เขาฝากหน่อยฝากช่องหน่อยพี่
นี
ช่องหน่อยช่องพี่เลย
่ ช่องผมโทนบางแค FC พิมพ์ภาษาไทยเลยอันนี้ช่องคุณแชมป์300กะลาดอันนี้พี่ต้นคาซ่า
ขอบคุณครับ
อันนี้ผมบอยสติกเกอร์ปากน้ำนะครับ
โอเคครับ
น้องๆขอบคุณมากครับพี่ผมครับท้ายนะอ่ะต่อ
ขอบคุณครับ
หลายๆคนคงสงสัยครับ
ครับผม
ที่ร้านสติ๊กเกอร์2ร้านเนี่ยโคจรมาคุยกัน
แน่นอนครับ
หลายๆคนชอบมองว่าเป็นศัตรูกันจริงๆแล้ว
โอ้โหไม่จริงครับ
เราเป็นพันธมิตรกันครับใครที่อยากจะรับสติ๊กเกอร์แบบมีความสุขแบบเฮฮาไปที่ร้าน
ครับ เฮฮาปาร์ตี้ก็
พี่บอยสติ๊กเกอร์ครับสาขาปากน้ำนะครับแต่ถ้าใครอยากจะติดสติ๊กเกอร์เป็นแบบครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นไปที่พี่ต้นคาซ่าครับ
อย่างผมครับน้องๆ พี่โต้โอ้โห
ครับ
แต่ทั้งสองร้านครับ
ครับผม
ถึงแม้จะไม่ใช่ที่หนึ่งแต่มันคือที่สุดครับ by แบรนด์บาวฟุ้งครับ
บ่าวฟุ้งนะฮะ
ห้ามลืมถึงแม้จะไม่ใช่ที่หนึ่งแต่มันคือที่สุดครับ
โอ้ต้องเป่าสูงนะฮะ
นะ ฮะ
โอเคงั้นรบกวนพี่ต้นครับพี่
โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับและนี่ก็คือบรรยากาศการรับรถ
ครับพี่สวัสดีครับ
GTR 5 คันวันนี้นะครับอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ติดตามคาซ่าด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ